สวัสดีค่ะนักลงทุนค่ะ กลับมาในช่วงนี้นะคะ วันนี้นะคะวันพุธที่ ห้า เดือนกรกฎาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองนะคะช่วงตลาดตอนเย็นนะคะก่อนปิดตลาดตอนนี้ตลาดหุ้นไทยยืนที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะคะวอลุ่มการซื้อขาย สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท อันดับหนึ่งเป็นหุ้นบ้านปูนะคะก็ถอยลงมา สิบห้าบาทเก้าสิบ สตางค์นะคะลงมา หกสิบ ห้าสิบ ตังค์แล้วนะคะส่วนอันดับสอง เอ โอ ที นะคะยืนอยู่ในแดนบวกค่ะ แล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส นะคะก็ยังยืนอยู่ในแดนบวกเช่นกันนะคะก็เป็นเหตุการณ์ของทางด้านตลาดหุ้นไทยนะคะ ส่วนทางด้าน เค ที ซี ชนแล้วย่อชนที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทแล้วย่อลงมา หนึ่งร้อยหก บาท ใครที่ขายตามคุณอ๋องบอกก็เก็บตังกันไว้นะคะใครที่ติดหุ้น เค ที ซี ถ้าถอยได้ข้างบนที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะคะค่ะนั่นก็เป็นสถานการณ์สำหรับวันนี้นะคะนักลงทุน คุณผู้ชมนักลงทุนค่ะมีนักกลยุทธ์นักวิเคราะห์วันนี้เข้ารายการทั้งสิ้นนะคะคุณเอกภาวินคนแรกคนที่สองคุณรณกฤษคนที่สามคุณประกิตคนที่สี่คุณนิพนธ์คนที่ห้าคุณธีรศักดิ์คนที่หกคุณกรพัฒน์คุ้มเลยนะฮะวันนี้หกท่านนั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวติดตามกันไปนะฮะว่ามุมมองตลาดของนักกลยุทธ์นักวิเคราะห์เป็นอย่างไรกันนะฮะในแต่ละคนนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะคุณเอกภาวินค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
วันนี้จะมีนักกลยุทธ์นักวิเคราะห์เข้าในรายการทั้งสิ้นหกคน
โอ้ครับผมครับ
คนแรก
เยอะดีครับพี่
คนแรก
ครับ
คนที่มีความสำคัญ
คนแรกก็คนแรกก็ก็ขั้นขั้นเวลาไปครับพี่ ก่อนครับ
อ๋อ
เออเนี่ยพี่ชงมาอีกแล้วเนี่ยผมก็ต้องตก
แหม ตบซะ
<laughs> โอ้โห
อ๋อพี่อุตส่าห์ว่าคนแรกคือคนสำคัญ
ชงมาอีกแล้ว ครับผมฮะ
คนสำคัญอ่ะเชิญเลยค่ะเอาอย่าให้เหมือนใครและอย่าให้ใครเหมือนเลยนะวิธีนำเสนอค่ะ
ครับ ครับมันไม่เหมือนใครพี่เพราะว่ามันเพิ่งคนแรกไงก็สบายหน่อยครับผมไม่เหมือนใครอยู่แล้วพี่
อ่ะของคุณอ๋องนี่ เค ที ซี บอกว่าให้ทยอยเคาะออกหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะแล้วก็ถอยมาหนึ่งร้อยหกบาทเป๊ะโชะเดะเลยนะโอ้โห
ครับ
สไตล์ character vision ของคุณอ๋องโปะโชะเดะมากเลย
ก็มอง
ชมนะชมชม
ครับมองว่ามันเป็น เป็นแค่ rebound พี่แล้วก็ถ้าในภาพรวมมากกว่านั้นผมว่า เอ่อถัดไปหุ้นตัวนี้อาจจะอาจจะเป็นการแกว่งประมาณสัก หนึ่งร้อยบาทต้นๆถึงประมาณร้อยสิบเนี่ยพี่ก็แกว่งอยู่อย่างนี้แหละอืมนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เลย เป็นโอกาสมากกว่าสำหรับการฟื้นตัวมาในช่วงช่วงบ่ายเมื่อวานถึงประมาณครึ่งเช้าของวันนี้นะครับอืม
ใครที่มีก็ต้องเคาะออกฮะ
ใช่ครับผมครับก็ไม่มีก็อย่าอย่าเพิ่งเล่นเลยครับพี่อืมครับ
เคาะได้ก็ยินดีด้วย อืม
ถึงแบบมัน เป็นขึ้นตัวมาเป็นระยะสั้นน่ะคือมันมองแกว่งด้านข้างมากกว่าครับอืม อันนี้คือ
ค่ะ
เค ที ซี นะพี่ส่วน เอ่อส่วนตลาดก็ตอนนี้มองเหมือนเหมือนเหวี่ยงไปตาม ไปตามหุ้น เอ โอ ที อ่ะพี่นะฮะอืม พอ เอ โอ ที ขึ้นขึ้นดีหน่อยก็เอาอาจจะขึ้นประมาณสักสามจุดกว่า
ค่ะ ค่ะ
สี่จุดหรือว่าประมาณหนึ่งห้าเจ็ดแปดนะครับแต่พอเอา เอ โอ ที ย่อลงก็ เอาลงมาสักประมาณบวกเหลือประมาณสองจุดหรือว่าหนึ่งจุดกว่าๆนะฮะแต่ก็ภาพมันเหมือนเดิมนะคือ คือ SET SET มันประคองตัวนะครับด้วยด้วยแรงซื้อเข้ามาใน ใน big cap บางตัวนะที่ประคองตลาดแต่ว่า หลายตัวก็ยังยัง ยังเป็นภาพของการโดน take ลงมานะ อืมเพราะว่าจำนวนหุ้นมันก็หุ้นลงประมาณตั้งห้าร้อยกว่าตัวเนี่ย เออมากกว่าหุ้นขึ้นอีกนะฮะ
ค่ะ
ก็ทำให้ ภาพที่เห็นอาจจะตลาดนิ่งๆแต่ความรู้สึกหรือว่าคนที่มีหุ้นอยู่อะนะฮะมันจะเป็นในเชิงที่ไม่ค่อยดี
ค่ะ
นะฮะก็ถ้าเป็นตัวเลขมองด้านบนก็ยังเหมือนเดิมไปที่ประมาณ กรอบบนน่าจะติดสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุด อันนี้คือด้านกรอบบนนะครับส่วน ด้านล่างนะฮะด้านล่างก็ สองแนวที่มีโอกาสลงมานะครับก็คือเอ่อเลขกลมๆก็คือแนวแรก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุด ถัดไป มากกว่านั้นก็คือที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดครับ
ค่ะ ก็ด้านบน หนึ่งห้าแปดห้า เหมือนเดิมเนาะ
หนึ่งห้าแปดศูนย์พี่
โอเค หย่อนลงมาอีกจาก จากเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
เมื่อเช้าก็หนึ่งห้าแปดศูนย์ที่แนวเดิมครับ
อ๋อ โอเคค่ะ ค่ะอ่ะ
ครับ แล้วก็ด้านล่างประมาณหนึ่งห้า
หกเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
หกศูนย์
อืมแล้วก็หนึ่งห้าหกศูนย์ครับพี่
ค่ะ ได้ค่ะ อ่ะ
ครับ ก็ถ้ามอง เอ่อยังต้องลงก็คือทางด้านของฟันโฟนะครับ
อืม
อืมอาจจะต้องระวังหน่อยถ้าเกิดว่ามีมีแรงขายที่เป็นไม้ใหญ่ๆหรือว่าโฟบางส่วนเขาจะออกไปเนี่ยนะครับอาจจะไม่เซ็ตมันไหลไหลลงเร็วก็ได้นะครับ อันนี้ต้องระวังสะท้อนไปสู่ที่เป็นตัวต้นตอน่าจะเป็นตลาดพันธบัตรที่ยิวมันปรับสูงขึ้นนะครับก็
อืม
ให้ตามในประเด็นนี้อยู่นะครับเริ่มเห็นตั้งแต่ประมาณประมาณปลายสัปดาห์ก่อนละนะครับ
อืม
ส่วนตัวหุ้นนะครับก็ ชลบุรีนี่ต้องคัดลอสนะครับหลุดแล้ว
ค่ะ
หลุดแล้วที่ ศูนย์จุดหกสอง เนี่ยก็เนี่ยแหละ ศูนย์จุดหกหนึ่ง เนี่ยครับ
คัดเลยนะใครมีธนบุรี
ขายออกมาก่อน
เอ้ย ชลบุรีคอนกรีตนะคะ คัดทิ้งเลยนะคะ
ครับ ครับอืมออกมาก่อนครับต้องยอมนะฮะ
คัดออกไปเลย ออกไปก่อนนะ
ใช่ครับผมสำหรับคนที่
แล้วห้าม ห้ามตามอีกใช่ไหมอืมอืม
คนที่ถืออยู่นะครับพี่ อ่ะ
อ่ะประกาศประกาศคุณอ๋องให้คัด ซี ซี พี ครั้งที่หนึ่ง ประกาศประกาศครั้งที่สองให้คัด ซี ซี พี ครั้งที่สอง ประกาศประกาศครั้งที่สามคัด ซี ซี พี ครั้งที่สามโอเคเข้าทั้งสองหูแล้วค่ะ
ครับผม ครับ ครับผมฮะขอบคุณครับพี่
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนักทุนเวลาประกาศประกาศคัดนักทุนจะหูอื้อกันนะฮะ
อืมใช่ครับ
พี่ม่อนเลยต้องประกาศย้ำประกาศย้อนประกาศซ้อนประกาศสาม ค่ะจบ
เพราะว่าถ้าเรา
ค่ะ
ถ้าเราไม่คัดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อืมตัวโมเมนตัมเนี่ยมันอาจจะอาจจะ หลุด ศูนย์จุดหกศูนย์ แล้วก็ลงไปประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ปลายๆเออ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ปลายๆก็ได้นะครับ
อืม
อืมดังนั้นออกมาก่อนเพื่อ เอ่อจำกัดความเสี่ยงครับ
คัดเลยนะนักทุน
ครับ
นักทุนค่ะ
ไม่ต้องเสียดายการขาดทุนเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อเราไปเอาคืนตัวหลังได้ไม่เป็นไรนะครับเราอยู่ในตลาด
ค่ะค่ะ
เอ่ออีก กาลนานนะครับอืม
ค่ะคัดตัวบรรจง
เราไม่ใช่เล่น เล่นตัวเดียวแล้วเลิกเอาไปเลยไม่ใช่นะครับอืมเพื่อไปเอาคืนตัวหลัง
จ้ะ เราไม่เกลียดไม่โกรธ ไม่ไม่แต่ถ้าเราเสียโอกาสก็คือเสียโอกาสแค่นั้นเองนักทุนเราไม่เกลียดหุ้นใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ครับ
<laughs> เราไม่เคืองหุ้นใดๆทั้งสิ้น
ใช่เราไม่เราไม่เกลียดเราไม่รัก อะไรถาวรนะครับเราก็แปรผันไปได้
อืม ตามตามโลกเข้าไปอืม
ดัง ดังไม้ไผ่ที่มันลู่ลมไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่
ใช่ ชีวิตเราถึงจะย
ใช่ไหมื
นอยู่บนโลกนี้ได้นะ ค่ะอ่ะ นี่เราพูดกันเรื่องคือเราจะไม่โกรธไม่เกลียดไม่ด่าไม่ว่าหุ้นที่เราติด
ครับ
นะฮะอืม
ครับ
เราเรียนรู้เข้าไปว่าเออไอ้ตัวนี้เราพลาดถอยนะถอยถอยเดี๋ยวเราก็เลือกลงทุนใหม่นะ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 
ใช่ ครับผมอ่ะ
จงคัด
เดี๋ยวเอาคืนตัวหลังได้พี่เดี๋ยวขอมีจังหวะก่อนนี้เรารอรอจังหวะที่ดีนะครับผม
จ้าจ้า ชีวิตมีทางเลือกเนาะ
ครับ
จงคัดออกไป
ส่วน ส่วนอื่นๆนะครับก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเพราะหุ้นมันก็ที่ ต้องจ้องอยู่มันก็ เอ่อราคาไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับอย่าง บี เอ็ม หรือว่า ไอ อาร์ พี ซี ก็ยังยังซื้อถือได้ยาวหน่อยนะครับ
โอ้เห็นเทพคำ
อันนี้เป็นการซื้อถือ
เทพคำนวณเขาบอกว่าดวงมันดีนะ ไอ อาร์ พี ซี อะไรวะ ไอ อาร์
ไอ อาร์ พี ซี เหรอพี่
ไอ อาร์ อ่า ไอ อาร์ พี ซี ค่ะ
ครับ
เทพก็บอกดวงดี
อืมนะฮะ อืมดวงดีไปถึงเมื่อไหร่พี่ตลอดปีหรือเปล่า
เขาบอกนี่ภายในเดือนนี้แหละ
อืมนะครับฮะ
ตามเป้าของคุณอ๋องหรือเปล่าเป้าเท่าไหร่นะฮะไออาร์
ครับ
พี ซี
เอาเบื้องต้นหกบาทก่อนพี่มองหกบาทไว้ก่อน
อ่า อ่าเป้าคุณอ๋องหกบาท
เป้าแรก ครับ
อ่าเผื่อจะได้
อ่า ส่วนระยะยาวเหมือนเดิมที่สิบบาท
อืม อืม เป้าหมายหกบาทนะฮะ ไอ อาร์ พีซีค่ะ
ครับงั้นตัวอื่นก็ดูอยู่แต่มันก็ยังไม่น่าซื้ออ่ะอืมครับตัวที่แบบผมเคย มอนิเตอร์มาแล้วให้ขายไปส่วนใหญ่แล้วอ่ะก็ยังเฉยๆมากกว่านะยังไม่ไม่น่าซื้อกลับมาเท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ
ด้านของตัว ซี ดี ยู นะพี่ก็ยังเป็น short เหมือนเดิมที่
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ เก้าเก้าหนึ่ง นะครับมันก็นิ่งๆอยู่เนี่ยนะฮะก็ยังยังเปิด short ได้นะเพราะว่ามันยังไม่ผ่านจุด cut loss ด้านบนที่ เก้าเก้าสี่ ที่มองไว้อะครับ
ค่ะ
อ่ะก็ยังเป็นฝั่ง short สูงกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
เก้าเก้าสี่ cut loss แนวรับอยู่ที่ช่วง เก้าแปดศูนย์ ถึงประมาณ เก้าแปดห้า ครับผม
ค่ะ โอเค ได้ค่ะคุณอ๋อง อืม
ครับทองคำก็ wait and see เหมือนเดิมครับพี่
ค่ะ อ่ะ ทีนี้มีหุ้นตัวหนึ่งนะคะ คุณอ๋องขอลองวิชานิดหนึ่งนะ ไหนๆก็ไหนๆละ
ครับ
หุ้นดุสิตธานี ดี ที ซี ค่ะ วิ่งขึ้นมาจากเมื่อเช้า ceiling นะคะ
ครับ
ดุสิตธานีนะคะ volume trade ทั้งแล้วทั้งสิ้น สองร้อย กว่าล้านบาทค่ะ จำนวนการเทรดยี่สิบสอง
ครับ
ล้านหุ้น หุ้นตัวนี้วิชาของคุณอ๋องอ่านว่า
ครับ ได้ครับโอเคนี่ผมผมไม่ได้ดู story เลยนะผมดูแค่หลักหลักในส่วนของคลื่นกลยุทธ์นะอย่างเดียวเลยนะครับผมฮะเอ่อถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราเห็นแท่งเขียวยาวขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ
รอยหยักขึ้นมันไม่เจอเลยถูกไหมในภาพ daily chart อะเราก็ต้องเราก็ต้องซอย time frame ให้มันเป็นเป็นระยะสั้นขึ้นก็คือหกสิบนาทีลองเปลี่ยนดูก่อนหกสิบนาทีก็ยังไม่ค่อยเห็นรอยหยักขึ้นก็ต้องไปนู่นประมาณสิบห้านาทีหรือว่า
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
หรือห้านาทีอะพี่ที่ผมลองเปลี่ยนเป็นเป็นห้านาทีแล้วนะ
ห้านาทีนะคะ
ครับ
อ่า อ้าว หูย เขาตื่นตอนวันที่เท่าไหร่ มีตื่นขึ้นมานอนมาตลอดเลยนะนักทุน อ่ะ กราฟทางด้านดุสิตธานีนะคะ เขานอนมาตั้งแต่พศไหนกี่สิบปีแล้วคะ อ่ะ กราฟห้านาทีนะคะ กราฟห้านาทีโทษทีค่ะ ไม่ใช่มันนะคะ
ครับ
กราฟห้านาที
<laughs> อ๋อที่ดูผิดใช่ไหม
<laughs> พี่ใช้วิชามาอีกแล้วโอ๊ย
อ๋ออ๋อครับ
อ่ะ ต่อไปคุณอ๋องมองยังไงห้านาทีที่เห็นคะ
ถ้างี้ถ้างี้เปลี่ยนเป็นหนึ่งนาทีแบบพี่หนึ่งนาทีจะชัดกว่าพี่หนึ่งนาทีไปเลยพี่
อ่ะ อ่ะ ลองของสิ ใครหัวใจยังไม่วาย ทำกราฟหนึ่งนาทีกันเลย จะลองดิสิ หัวใจจะวายกันได้เปล่า
ครับถ้าอย่างเงี้ยพี่อย่างเงี้ยมันมันก็คือมันชนแล้วใช่ไหม ceiling มาเนี้ยใช่ไหมพี่
อ่ะหนึ่งนาที ceiling แล้วค่ะ
เอ่อสิบสองเจ็ดอะเนาะ ceiling อยู่เงี้ยแหละแต่ไอ้ไอ้พวกเนี้ยมันสำคัญที่ว่ามันจะไปต่อหรือเปล่ามันสำคัญ
นั่นแหละไปไหมฮะพรุ่งนี้
อืมใช่เราก็คือที่จะลอกขึ้นเนี่ยจะเห็นว่าเอ่อโอเคหนึ่งหนึ่งมันจบไปละนะครับที่ขึ้นมาตั้งแต่ประมาณ เก้าจุดสองห้า ใช่ไหมขึ้นมาที่บริเวณ สิบเอ็ดสี่อ่ะพี่วัน
ค่ะ
วันวันที่สี่กรกฎาคมนะครับเมื่อวานเนี่ยพี่เอ่อหนึ่งมันจบไปละนะ
ค่ะ
แล้วเมื่อ เมื่อวันเนี้ยตอนช่วงเช้าอ่ะนะพี่ภาคเช้าอ่ะมันพักเป็นสองพี่ พักเป็นสองแล้วที่ขึ้นมาดีในช่วงตลาดภาคบ่ายเนี่ย การซิมมิ่งเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นสามที่
ค่ะ ค่ะ
สามมันยังไม่ครบนะในสามจะมีจะมีห้าขึ้นย่อยอันนี้เหมือนมันเป็นแค่หนึ่งย่อยสองย่อยสามย่อยแล้วเนี่ยก็เป็นสี่ย่อย ที่โซนซิมมิ่งอยู่เพราะฉะนั้น เอ่อเดาเอาว่าหน้าตา หน้าตาพวกนี้อาจจะ อาจจะย่อลงมาบ้างนะครับแต่ว่า เอ่อถ้าไม่ต่ำกว่าเต็มที่เลยอยู่ที่ประมาณสิบสองบาท
ค่ะ
หรือว่าประมาณสิบเอ็ดเก้า สิบแปดประมาณนี้พี่นะ
ค่ะ
มันจะเป็นมันจะเป็นสี่
ค่ะ
ขึ้นสี่เพื่อปรับตัวขึ้นได้ต่อเป็นคลื่นห้า
ค่ะ
ของสามครับสี่ห้าย่อยของสามนั่นเองแล้วจะไปชน target
ค่ะ
แนวต้านนะผมวัดแนวสวิงก็คือ เอ่อวัดขึ้นหนึ่งที่มันขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยกมันขึ้นมาที่จุดเริ่มต้นของคลื่นสามที่เริ่มเกิดในบ่ายวันนี้นะครับ
ค่ะ
เอ่อมันจะมีสักขยักหนึ่งขึ้นมาได้ไปหา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ความยาวคลื่นสามเท่ากับหนึ่งนะครับ target ประมาณ
ค่ะ
สิบสามสามที
ค่ะ อ่ะ
ครับอืม
ได้อ่ะ ก็หมายความว่าพรุ่งนี้ย่อแล้วอาจจะขึ้นต่อ
ใช่ใช่พรุ่งนี้ย่อให้เป็นให้เป็นที่เลยประมาณสิบเอ็ดแปดแล้วกันนะ
อ่ะ อ่ะ โอเค สิบเอ็ดแปดนะ
แต่อาจจะไม่ถึงก็ได้นะถ้ามันจะเป็นย่อเลยท่านเพราะว่าไอ้แนวรับเนี่ยมันมี มันมีสามแนวรับอะมันอาจจะลงมาแค่แนวรับแรกก็ได้ซึ่งอยู่ที่ เอ่อใกล้ๆนะครับอยู่ที่บริเวณหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่แค่ประมาณสิบสองสองที
อ่ะ ได้ค่ะ คุณอ๋อง อ่ะ
ครับอืม
อุ้ยขอบคุณมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะติดตาม แล้วก็จะศึกษารายละเอียดที่คุณอ๋องพูดไว้วันนี้นะฮะว่าใช่ไม่ใช่
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราอัปเดตอีกก็ได้พี่เพื่อเราจะได้เอ่อใช้ประยุกต์ใช้
อ่ะ ได้เรียนรู้ไปด้วยกัน
คลื่นกลยุทธ์ในการดู
ค่ะ เป็นกรณีศึกษานะคะ
ครับ
นักลงทุนขอบพระคุณนะคะ
ครับได้ครับผม
ค่ะ อ่ะ ที่ลองวิชาของคุณอ๋อง เพราะคุณอ๋องก็อธิบายให้กับนักลงทุนได้ชัดเจนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหุ้นดุสิตธานีเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่จริงหรือไม่จริงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตามดูนะว่าสิ่งที่คุณอ๋องพูดใช่หรือเปล่านะ นั่นก็คือเรื่องราวของคลื่นกลยุทธ์ที่คุณอ๋องได้แนะนำแล้วก็เป็นกรณีศึกษาให้กับนักลงทุนนะฮะ เราก็จะได้มีความรู้กันมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกันกับทางด้าน